โอเค
อืม
ป๊อปลอง ลองที่ลองกินดูที่มันเป็นไง
โอ้ก็แพ็กเกจสวยดี
มาจากไหนนะพ่อเขาว่า
นาราธิวาสนะเออมันมาจากนาราธิวาสที่ ส่ง ส่งเร็ว
เออเร็วมากเลย พ่อพ่อเพิ่งบอกเมื่อวานนี้เองวันนี้มาถึงแล้ว
ลองกิน
ลองดิลองดิ มีตะกอนไหม
ไม่มีตะกอนไม่มีฟอง
ให้แม่มั่ง โอเคพอแล้ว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  เออไม่มีฟองด้วย อืม เปรี้ยวหวานหวาน สดชื่นนะ
อืม
อย่างอย่างอย่างนี้ถ้าใส่น้ำผึ้งมะนาวเป็นน้ำผึ้งมะนาวก็ดีเนาะ
เปรี้ยวจี๊ด
<laughs> โอเค
ใส่ใส่คือ
อืม
ดีมันไม่มีฟองอ่ะชอบตรงเนี้ย
โอเค เออคุณภาพดีโอเคโอเค